สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาถ่าย อั่น ทางไปอั่นอุดรให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ไปง่ายๆเด้อ
ไปแล่นเรื่อง อั่น นี่ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องหลายมื้อแล้ว ถ่ายบรรยากาศเส้นทางไปอุดรให้พี่น้องเราเบิ่ง
ไงตอนแรกวันนี้สุว่าจะ
แม่ผู้ขายยาก
นอนจะหน่อย
บอกง่ายๆว่าเบานอนตั้งใจจะไปตั้ง
อ่า
แล้วแล้วก็สบายดอกบาดนี้ บอกนอนเมื่อตายเจ้า นี่เนี่ยมันเป็น
สั่วสิไปติดต่อแล้ว สั่วสิอันนั้น มื้อวานนี้ก็จนว่าห้าโมง
ที่แรกกันตายไปเรื่องนึงกันว่าตายไปเรื่องนึงก็
กลับมาก็มา เมื่อยแอ้แล้อีก หลับ
กับพิกันเนาะ
ถ้าตายไปยิ่งยากกว่าเก่าอีก
เออ อันนี้ไม่ใช่ยังไง
ยักจะไปหาลายเซ็นอยู่ตรงไหนปะทีเนี้ย
ไม่ใช่ไปหาอยู่ไม่ใช่ยังว่าตายยังเส้นไหนเลย
อันนี้เขาก็ประกาศขายที่ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง
ว่าเส้นไปแล้ว
<laughs> ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อที่เขาเจ้าสิขาย <laughs> อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้คนก็ประกาศขายที่หลายหลาย
ข้าวไม่ร่วงแล้วสอบอะ
โอ้ยคนมีเงินเขาบอกเอาไปดอก
ฮะ
ข้าวร่วงเหรอ
เป็นตะล่วงเลย
เออ
ลุ้นให้มันล่วงอยู่เนี่ย
ร่วงก็บอกเขา
ตรงนี้มันก็มีเงินอยู่
เมื่อวานไปแบกข้าวปลากาวให้มาสอบหนึ่งสอบไปเลย
อืม
เนี่ย เขาบอกไง
ดีแล้วล่ะ ได้มาจะได้มากิน
ให้เขาไปขายก็ ข้าวเหนียว
พอเอาไปขายแล้วก็เอาหันไปเพื่อน
เดี๋ยวนี้โลเท่าไหร่ข้าว
ยี่สิบห้าบาท
ไม่เอาไว้จะกินแล้วก็
ยี่สิบบาทนะ
เหรอ ข้าวถูกเนาะ
ของเยอะ
อืม
เป็น
เขาไม่มันขึ้นมากเลยสิล่ะ
ร้านเกี๊ยวอืม
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบบาท สิบสองบาท
เหรอ ก็ถูกนะ
สอบนั้นมันได้ยี่สิบกว่าโลได้ สองร้อยสี่สิบ
อืม
ไม่เหนื่อยบอกพวกเนี้ย เปิดกระจกถามมันหน่อยดิพี่ใหญ่
เขาออกกำลังกาย
พวกปั่นจักรยาน
หุ่นดี มีซิกแพค
ที่เหลือมันว่าอยู่น้ำดงน้ำดอน
บ้านอะไร
ก็จังลงทางอ่าง
โอ้สาบัวดูดิ ขากลับมามาจอดสาบัวดึงเอาบัวไปกินหน่อย
หาอย่าง
หากินแนวยาก
เดี๋ยวเออ ไม่ใช่ไปสักทีไปทางไหนแม่กินยังแม่ก็ไปย่ำแล้วแล้วจะไปหา
ๆแล้วแล้วก็ทั่ว
แล้วแล้วต้องอยากกันก็ไปเสีย
อืม โอ้ยปวดแขนมันนี่ไม่ได้เอา ไม่ได้ใส่
ว่ามันว่าได้เนี่ย
จะเว้าไปก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ข้าวสิหล่นแล้วพี่น้อง
ร่วงจริง ร่วงนี่นี่สอบข้างบนนู่นน่ะ
อืม
กำลังจะไหลลงไปเรื่อยๆ
เขาหอดบ่เบิ่งเรานะเออ เอาเสียกผูกเขาไว้
ดีหน่อยเลย ดีหน่อยแต่ไม่มีหลุม
อืมมีหลุมมีสิทธิ์
ถ้ามีหลุมยอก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 หน่อยร่วงเลย
เออหล่นเลย
เขาสีเขาเนาะ เอาสีเขาเขาได้หน้าหนึ่งเขาต้องไป
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดคือกันเบิดใส่กระสอบเนาะ สมัยตั้งแต่กี้บ่ได้ใส่กระสอบจั่งซี้เดะเนาะ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยใส่กระสอบเบิด สอบปุ๋ยมีประโยชน์คุมื้อ
เกิดขึ้นมากับบ่เพียงพอ บ้าบ้าบอบอ ลงสติสติร้อย ตัวทั้งหมด
เมื่อคืนกันทองได้น้อย ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เชื่อไหมว่าสุกันทองได้
นี่อะไร
กูซื้อน้ำยามาหลายบาท
นั่งเกียร์
แกะทำไมล่ะ
อยู่ในโทรศัพท์
อยู่ในโทรศัพท์
ก็ดี
ก็เอาโทรศัพท์ทิ้งใส่แก้วแล้วก็
อยาก
เทน้ำยาใส่ก็จบแล้วจ้ะ
ดิ
แต่แกะเปลือกมันออกก่อนเนี่ยล่ะ
งานเนาะ
ซั้นเขาสิหาซื้อโทรศัพท์
เขาตัวจังไรล่ะ เขา
เดี๋ยวมาให้ดู
จะบอก
ใส่แก้วเรานี่แหละแก้วเรา จะเป็นละออง
นี่เราเอาพวกพวกกับพวกเกี่ยวไป กูมีเงินเดือนเลย
เงินก็เงินออกมาเห็นเห็นเลย
อืม
เป็นเงินเงินก็เงินทองก็ทองแยกกัน
อันนี้สี่แยกหยัง
ส่วนผสมเขาใส่หมด
สี่แยกอะไร
นิ้วมือสุเหลือง
สี่แยกอะไร อยู่อุดรนานจำได้ไหม
สี่แยกไอ้นี่
เลี่ยงเมือง
เนี่ยตลาดเนี่ย
ตลาดอะไร
ตลาดแล้วเว้ย
คือหมู่เกษตรนี่นะเขาเฮ็ด
ตลาดอะไรนะ
ปลูกบักโม่เขาเฮ็ดอะไรใส่ปลูกอันนี้เขาก็นั่นใส่
ก็เรียนมา
เขาก็เลยสลาดเขาเลยเป็นหัวหน้า
อะไรมิ่งขวัญหรืออะไร ใช่ป่าว เดี๋ยวดูก็รู้แล้ว
โรงพยาบาลอะไรเนาะข้างหน้านี่
ก็เล่าว่าเฮาบ่ได้มาติดตาม
โอ้ย พี่น้องเอ้ยว่าสิบอกกันสี่แยกหยังก็บอกบ่ได้บ่ได้มาอุดรโดนหลายจำบ่ได้ <laughs> ก็สิได้รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อซื่อนั่นล่ะ
แต่ไม่ใช่บ้านจันทร์บ้านจันทร์อยู่นู่น
จำบ่ได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ เป็นเส้นที่แบบไปหนองบัวลำพูกับเลยทางนี้เข้าอุดรไปทางนั้นไปทางหนองบัวลำพู กับเลย
มีแต่เขาเขียนว่าเลี่ยงเมืองเฉยๆเนาะ
เนี่ยตลาดเนี่ย อ่านดูดิ นู่น
อ่านอ่านไม่ทันหรอกมันไกล
นงนุช แยกนงนุช
อ๋อ แยกนงนุชเหรอ เออ แยก
ก็จะเข้าไป
แยกนงนุช
ชื่นใจ
ทางนี้บ้านจันทร์เหรอ
ไปทาง
บ้านจันทร์อยู่นู่น
อ๋อ
แยกนงนุชไป หนองแดง ไปเส้น ทหารอากาศ
เขาจึงของของแม่ใหญ่เนาะแม่ใหญ่ แม่บ่ได้เอาหลาน จำเป็นบ่ได้
อะไร
เขาก็ขอล่ะเขาสิขอ
เดี๋ยวบอกจะลืมอะไรอีก
เขาสิขอขวดแม่ใหญ่
นะ เขา
ขอเขา ตอน
สปกเขาก็ไม่รู้หรอกว่า ใบตัวเนี้ย มันที่ออกมาใหม่ แต่แท้ที่จริงมันก็ใช้ได้อยู่
เปลี่ยนใหม่เขาเปลี่ยนหมดแล้ว
แต่ถ้า ถ้าไม่ไปเอาเอาออกเราใช้ใบแทนนี่ก็ได้ เพราะราชการก็ออกให้เรา แต่อยากได้ใบ
อ๋อเขาบ่ให้เฮาเพราะว่ามันของเฮาปลอม เขาจับเฮาบ่ได้เขาว่า
จับได้ไงเนาะ
เขาเว้าผิด
จับได้ไงเราไม่ได้ไปทำธุรกรรมเราไม่ได้ไปทำไป
บ่ได้เฮ็ด
โกงใครเนาะหรือโกงตัวเอง
บ่แล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเขารับของอยู่นั่นไปเฮ็ด
เขาเรียกทำตามขั้นตอนมันถึงไม่ผิดกฎหมาย บ้านอิหยังก่อนนี่แหม
กองบินถึงแล้วกองบินยี่สิบสาม
บ้านแถวนี้มันหลายอยู่ล่ะบ้าน
เอ้าวันนั้นเราก็มานี่ไม่ใช่เหรอ
จาก
น้อง
เส้นนี้แหละ
น้อง บ้านเครื่องบิน
อ๋อ กองบินยี่สิบสามพี่น้องเห็นบ่ มาทางกองบิน
เส้นหลังกองบิน
อืม
มื้อนี้ครับว่าจะ
ทำเหมือนเดิม
ทำหัวสมมุติเรา
วันนี้ไม่รู้อะไรง่วงนอนง่วงนอน เหนื่อยป่วยเหนื่อยว่านั่งรถหรือไงก็ไม่รู้
ถูกหวยให้ทานเนี่ยแม่
เหนื่อยนั่งรถเหนื่อย
แล้วที่ละปังแล้วเฮายังมันหายมา
ซื้อแล้วดินี่
มาคนไหนเฮามาโชคมาลาภ
ไม่
ต่อไปทางหน้า ไม่อยากให้ หน้าหมูเขา
สี่ห้า สี่แปดเจ็ดสี่ห้า
ร่องซอยปลาเขาว่ามีหลายเดี๋ยวเดี๋ยว
สุมากับเพื่อนสู่เส้นบ้านจันทร์ต้องเอา ไฟไปช็อตเอาเถอะ
ที่เราปลามันของมาเนี่ย มันหลงลอยมากมันก็มา
มันออกมาจากบ้านจันทร์
เออ
ออกมาจากเขื่อนบ้านจันทร์ ทำไมเขาเรียกเขื่อนกันเนาะป้ายมันเขียนว่าอ่างเก็บน้ำอยู่
เพื่อนเรา
หนองประเสริฐก็อ่างเก็บน้ำหนองประเสริฐ เรียกเขื่อน เรียกซะใหญ่โตเลย
เขื่อนหนองประเสริฐเหรอ
อืม
น้ำมาร่วมกันนะ
อืมเขื่อนห้วยหลวงเฉพาะนี่ก็เขื่อนเนาะเพราะมันใหญ่
เออ อันนั้นน่ะเขื่อนเหรอ
อืม
อ่างเก็บน้ำหนองประเสริฐเขาเขียนอย่างนี้เหรอ
ถ้ามันอีเป็นค่อยๆก็เป็น
แต่เขาเรียกเขื่อนเหรอ
มาแล้วเป็นจังซี่
เขาเรียกเขื่อนหนองประเสริฐ
ภาษาอีสานก็เขื่อนภาษาไทยก็อ่าง
แต่ทางไทยทางหน้าไป
อันนี้เขาเรียกคลองชนเนี่ยนะ
ที่เรา
เนี่ยคลองชน
ที่เราก็ตัดใหม่หลาย
นี่บ้านในจัดสรรเนาะใช่ไหม ถ้าหลังแบบนี้ติดติดกันเรียกบ้านจัดสรร
เออ แม่นแม่นแม่นเบิดแล้ว เต็มไปเบิดแล้วเด้ ว่า
หลายล้านได้มาอยู่
โอ้ย เต็มไปเบิดแล้วว่า
เขาบอกว่า จังหวัดที่ ไม่น่าอยู่ บ้านแพง คือจังหวัดอุดร ไม่สมควรที่จะมาซื้อ
ทำไมแพง
ทำไม
มันมันไกลติ
ไม่รู้จักเหรอ
แพง
มันไกล
อำเภอบ้านแพงนะ
มันไกลกันนะบ้านนอกมันไกลบ้านนอก
ฮะ อยู่อุดรนี่ตัว
<laughs> เหรอ
เออ
เอ้า ไม่รู้จักแล้วเนาะ
มันไกลบ้านแพง
อยู่นานเลยไม่รู้จักแล้วเนาะ
บ้านแพงก็อยู่อุดรนี่ตัว
ที่เราก็เรียนรู้ว่า
อ๋อ
เขาซื้อ
<laughs> บอกอำเภอบ้านแพงเลย
เออ
อยู่อยู่อยู่ลพบุรีมันอำเภอบ้านแพรกเนาะ
เนี่ย บ้านแพงก็มี
เหรอ โอ้เส้นนี้ไปหนองบัว
แพงบ้านแพง
อันนี้เขาพาคือพระเจ้าแล้วเนาะ
ลำพู ไปหนองบัวลำพู ป้ายจน เป็นสนิม ไม่เปลี่ยนป้ายใหม่เลย
เนี่ยเราจะขึ้นมาแต่ต้อง
จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปสิยาวไป เดี๋ยวก็สิถ่ายให้เป็นเบิ่งนำไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายหลาย ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ